ท่านโยคาวจร์ทั้งหลายเวลานี้การเวลาที่จะเจริญพระกรรมฐานเข้ามาถึงแล้วฉะนั้นขอว่าโยคาวาจรผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบาททิแก้วอย่าลืมทรงอารมณ์ความดีในพระพุทธศาสนาอารมณ์ความดีที่จะเตือนกัน่าเสมอก็คือว่าจงอย่าสนใจในจริยาของบุคคลอื่น อย่าเหยียดยามคนอื่นอย่าดูถูกดูหมิ่นคนอื่นอย่ายกตนข่มท่านเพราะอาการอย่างนี้แปลการของความเร็วที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเข้าถึงอุปกิเลสนนคนที่นินทาคนเสียดสีคนเปรียบเลยว่าคนถ้าความดีมีอยู่มากเขาก็ด่าด่าว่าคนน้อย นินทาคนน้อยเสียสีคนน้อยถ้าความเลวอยู่มากก็นินทาเสียสีคนอื่นมากถ้ามีความดีสุดตัวหมดตัวก็หมายกวาการนินทาว่าร้ายกว่คนอื่นไม่มีทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่หมดกิเลสคนที่หมดความชั่วย่อมไม่มองเห็นคนอื่นว่าชั่ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาท่็นพุทธบริษัทชายหญิงที่เป็นประโยชาวจรพิสุสมนเน็งก็ตามวันนี้ก่อนที่จะทำอะไรทั้งหมดจงรักษาอารมณ์เลือกความดีในพระพุทธศาสนาให้ทรงตัวรายการอย่างนี้แปลการทรงฌานจิตจะมีความเยือกเย็นฌานจะทรงตัวญาณต่างๆที่ได้จะมีความผ่องใส เรื่องของความดีประเภทนี้ที่องค์สมเด็จพระจอมใจทรงตรัสว่านหนึ่งท,นทง,ง,นงท่านทั้งหลายจงอย่าสนเจ้าท่านทั้งหลายจงรักษาสินให้บริสุทธิ์ึ้นหนึ่งเราจะไม่ทําลายศินได้ตนเองจาไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทําลายศินไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทําลายศินแล้วรายการที่สอง จงรักษานิวรณ์พยายามรักษากำลังใจย้ายนิวรณ์เข้ามาครอบงำขณะที่ทำความดีแต่ความรักในระหว่างเพศเกิดขึ้นให้ใช้กายคาตานุสติกับอปอะสพกรรมฐานเข้าวิตรอนทันทีแต่ความโกรธความยีบ,บายเกิดขึ้นความไม่ชอบใจเกิดขึ้นให้ใช้พรหมิหานสีหรือกสินสีเข้าวิตรอน แต่ความง่วงจะเกิดขึ้นทำใจเข้มแข็งลืมตาให้กว้างขยี้ตาตารมพุ่งสร้างจะเกิดขึ้นให้จะ้านาปานุติกรรมฐานโดยเฉพาะคือลมไม่ใจเข้าออกรู้ลมเข้าลมออกไว้เป็นปกติความพุ่งสร้างจะหมดไปและเราต้องเป็นผู้มีสติมีปัญญาไม่สงสัยในผลของการปฏิบัติ ถ้าผลการปฏิบัติเกิดขึ้นให้ใช้กำลังใจที่บริสุทธิ์ผดผ่องเข้าพิจารณาว่าเป็นความจริงหรือว่าเป็นอุปาทานหลังจากนั้นทรงพรมิหารสีให้เป็นปกติพรมิหารสีเป็นความดีที่เลี้ยงทั้งสมาทั้งศีลทั้งทานและวิปัสนายานบุคคลใดทรงพรมิหารศีลได้บุคคลนั้นก็มีศีลบริสุทธิ์ และสมาธิริะานสมาบัติกขทรงตัวปัญญาก็แก้วกล้ามีเฉียบฉลาดสามารถกำจัดกิเลสได่เป็นสมุทเทหารถ้าทรงัยการอย่างนี้ได้ต้องทำให้ครบร้วนอย่าคิดว่าเป็นประเพณีถ้าเราพลาดความดีขั้นเปลือกในพระพุทธศาสนานี้เราจะไม่มีโอกาสพบความสุข จะพบความทุกข์นั่นก็คือนรกเมื่อทรงความดีตามนี้ได้แล้วหลังจากนี้ไปก็เจรณาตามคําส,สอนขององค์สมเด็จพระบาทิพแก้วที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ายโยนยาติดในโลก,กธรรมทั้งแปดประการด้ยยวยยาหวั่นไหวให้เข้าใจตามความเป็นจริงว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีที่เกิดมาในโลกนี้ แม้แต่วัตถุธาที่ไร้วิญญาณหรือรูปปั้นที่ไร้วิญญาณก็ต้องกระทบกระทั่งกับอาการเขาโลกกระทำแปประการคือเขาไม่กระทบแต่อโลกกระทำเข้าไปกระทบเขาเองโลกกระทำแปประการคืนหนึ่งได้ลาบมาสองเสื่อมลาบอันนี้คนคนดีใส่คนดีก็ต้องมีการหวังได้ ถ้าเราไม่ได้เราก็อดตายก็มีความจําเป็นจะต้องทำจะต้องแสวงหาก็ขอแสวงหาด้วยความบริสุทธิ์ผุดผ่องอย่าคดอย่าโกงอย่าลักจะกโมยอย่ายื้อย่าแย่งของของเขาชีวิตของเราเลี้ยงไม่มากมันก็ทรงตัวและต่อไปมันก็ต้องตายต่อมาได้ลาบแล้วความเสื่อมลาบก็ต้องสลายมีขึ้นอีก เพลาบที่ได้มาเราได้มาเพื่อใช้สอยดัยงนั้นเราก็ต้องมั่นใจว่าลาบที่เราได้มานี้มันก็ต้องหมดไปวันหนึ่งขนารวมความมั่นได้ลาบมาแล้วอย่าดีใจเกินไปอย่าลืมตัวคิดว่าทรัพย์สมบัติส่วนนี้จะอยู่กับเราตลอดการตลอดสมัยแต่เมื่อท่าลา,าบสลายตัวไปเราก็ไม่เสียใจเพราะทราบอยู่แล้วว่าจําเป็นต้องใช้ ในโลกธรรมคู่ที่หนึ่งจำไม่ดีว่าอย่าสะเทือนใจคืออย่าดีใจมอได้หลับอย่าเสียใจมาหลับหมดทิวว่าเป็นเรื่องธรรมดารายการที่สองการได้ยศถาบรรดาศัก์ยศถาบรรดาศักด์เสี่ยมไปไอันนี้ก็เป็นของปกติเหมือนกันเขายกย่องสรรเสริญเราได้เขาก็ตบเราตกเราได้เหมือนกัน เขาชูเราได้เขาก็เหวี่ยงเราหลงได้อย่าไปสนใจกับลาบยศเสริญสุข <c oughs> เรื่องยศถาบรรดาศักดิ์อย่าสนใจให้มากเกินไป <c oughs> ท่านให้เรารับเลิกคิดอยู่เสมอว่าท่านให้เราได้ท่าน,นถอนถอดถ,ถอนเราได้เอาคืนได้เหมือนกันท่านให้มาเราพอใจท่านดึงเอากลับไปเราไม่เสียใจทําใจปกติถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา คนมียศถามรรดาสักขนาดไหนก็แก่ตายเหมือนกันคนไม่มียศถามรรดาสักก็แก่ตายเหมือนกันแต่ว่าความสุขความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่มียศหรือไม่มียศมันอยู่ที่ความเฉลี่ยหรือสุขภรนั่นถ้าเราไม่เกาะติดในยศไม่เสียใจมายศหมดไปชื่อว่าเป็นคนฉลาดหัวขนก็ครอบให้เมื่อไรก็ได้ เขาจะโยนทิ้งจากหัวเราไปเมื่อไรก็ได้เป็นเรื่องของเขาเราก็สบายใจทำจิตให้เป็นอุเบกขาคือวางเฉยแต่รมทั้งสองอย่างได้ยศมาก็เฉยไม่กระโดดโลดเต้นยศหมดไปก็เฉยไม่กระโดดโลดเต้นจิตก็ป็นสุขก็ต่อไปคู่ต่อไปคือนินทากับสัรงเสริญ นินทากับสันเริญนี่จะว่าแต่คนที่มีชีวิตสัตว์ที่มีชีวิตเลยถูกนินทาและถูกสันเริญแม้แต่รูปปั้นวัตถุธาตุต่างๆที่ไม่มีจิตใจก็ยังถูกนินทาได้รับการสันเริญร่วมความว่าคนในโลกนี้เราหาคนดีจริงๆยากคนดีจริงๆก็ได้แก่พระอรหันเราหายากหน่อย ฉะนั้นคนในโลกนี้คนที่มีกิเลสมากกว่าคนที่หมดกิเลสเราต้องรักษากำลังใจไว้บ้งกับปกติเพราะเรารู้ตัวอยู่เสมอว่าเวลานี้เราอยู่กับคนที่มีกิเลสกิเลสคือความสุกปรกของจิตเมื่อจิตสุกปรกปากของเขาก็สุกปรกบดด้วยมือเท้าร่างกายของเขาก็สกปรกด้วย ในเมื่อเราอยู่กับเสียงสุขกระปรกล้วก็ต้องระมัดระวังจะตกใจเมื่อความสุขกปรกมันเข้ามาถึงถ้าความสุขกปรกเข้ามาถึงคือการนินทาก็ดีการสรรเสริญก็ดีเราทําใจวางเฉยเหมือนกับเราอยู่กลางแจ้งแดดออกก็ยอมรับความร้อนถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาฝนตกก็ยอมรับความเย็นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถือว่าเราจะไม่ดีหรือไม่ชัว่วก็ความร้อนและความเย็นเราจะดีใจชั่วจะมีความเป็นสุขหรือไม่เป็นสุขอยู่ที่ผลการปฏิบัติข้อนี้ชั้นใดแม้คํานินทาดส้นเสริญก็เช่นเดียวกัน <c oughs> ถ้าใครเขาส้วนเสญเราเราก็วางคําสวนเสริญไว้ทํำท่ามันดีใจแต่ชัยเฉย ใครเขาเล่นทาแลรวก็จะสร้างความเดือดร้อนอยากสร้างความสะเทือนใจคิดว่าคนนินทาคนก็คือคนเลวคนสันเสรินคนพูดไม่ตรงตามความเป็นจริงก็คือคนเลวในเมื่อความเลวเราไม่ต้องการล้วก็ไม่ติดในคำานินทาและสันเสริญวางเฉยทั้งสองอย่าง ถือคติที่องค์สมเด็จพระสัมมาทัมุทธเจา้าทรงนรัดว่าเนินทาเราสรรเสริญเป็นธรรมดาของชาวโลกเขาชมเราว่าดีถ้าเราเลวเราก็ไม่ดีไปตามคำเขาพูดเราเลวถ้าเราดีเขาติเราว่าเลวแล้วก็ไม่เลวไปตามคำเขาพูดรวมความเราจะดีหรือเราจะเลวยุทธผลการปฏิบัติย้อนหลังเข้าไปบรรดาท่านพุทธบริษัท อารมณ์ที่ทรงเสกเครื่องความดีอารมณ์ที่ทรงปลื้มขื่องความดีเรามีครบผลไหมอารมณ์ที่ทรงกระแพ้กระพีเครื่องความดีคือปุเพนิวาสานุติยานการระลึกชาติเราทําไ่เสมอเ้องตัวหรือเปล่าแก่งขครื่องความดีในพุทธเจ้าที่พุทธเจ้าสอนสอนคือทิพยคุยานและจุตูปปาติยานท <c oughs> ี่ทรงตัดไว้ในธุมบริการสตดเราทำเค้่องตัวหรือเปล่าหลังจากนั้น จงเอาใจของบรรดาทุกท่านไปตั้งไว้ที่นน,นิพานคือใช่พระนิพานเป็นอารมณ์ทำจิตโดยนิยมคิดว่าขึ้นชื่อว่านุสโลกเป็นทุกเต็มไปด้วยความสุขโรกโซโครมีแต่วความวุ่นวายเทวดาและพรมมีสุขชั่วคราวอยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่ก็ต้องสเสด็จก,กลับความสุขจริงๆอยู่ที่นิพานหลังจากนั้นก็ตั้งใจไว้ว่าขึ้นชื่อว่าการเกิด การเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาคนดีเป็นพรหมค็ด,ดีจะไม่มีสำหรับเราแลว้วพยายามริดรอนโลภความโลภในการให้ทานในจารคานุสติมาทานริดรอนความโกรธด้วยพรหมิหารสีริดรอนความหลงในจิตใจดีเข้าใจตามความเป็นจริงตามที่กล่าวม,มากี้นี้คือไม่ติดในมนุษย์โลกเทวดโลกอมภมโลภโลกเอระบรรดาท่านพุทธบริษัท เวลาที่จะพูดหมดแล้วตอนนี้ไปบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัทธิพแก้วให้ทําสมาธิและวิปัสสนาญาณตามกําลังของท่านจนกว่าจะถึงเวลาสองทุม่มเขาจะเปิดแผ่นเสียงอุทิศส่งสนแม่วัจจบหลังจากนั้นไปขอทุกท่านตามกิจจะสบายการเจรินของท่านในตอนนี้ท่านจะนั่งจะนอนจะยืนก็เดินก็ได้ตามอธัธยาศัย ขอปฏิบัติในที่ของตนอรบันดาท่านพระสุชาติในกระนขอยุติปัจเเพียงพนี้